ตักอาหารไปให้งัวน้อยคือเก่าอะครับ บาทนี้ กินมื้อละซ้ำนี่ คาบละซ้ำนี่ แต่ว่า เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยครับ บักนี่สิเป็นโตโตซิมก่อน พอบ่ พอบ่ โอ้สงสัยสิบ่พอครับเนี่ยมีอยู่บอกเอาลงเอาลงเอาลง เอาลงถ้วยเออ เอา แซ่บบ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักแท้ สวยไหม เอาหวัดดีบัด หวัดดี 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 ถอยไป นอนลง นอน คอยคอย นอน นอนลง คอย มา ไป มึงมันเปิดประตูครับ เอาเปิดบ่ออก <laughs> เปิดบ่ออกเอามึงสิออกไหมเอา มาไหม นั่นเปิดได้เลยครับไป หาหาน้องงัวกัน มาปลาขางนะครับ อยู่ทั้งขางนี่แหละ แต่ว่าเอาอาหารมาให้งัวมันบ่ปลาขางกันแล้วกันครับ ฟืบน้องงัวกระทาหัวอาหารสวยนี่อยู่ครับ แต่น้องหมาก็อยากครับ ให้งัว โอ้ยให้งัว ถอย ลง หนีลงมา ลงมา ของงัว ของงัวครับแต่มันก็เฝ้าอยู่จั่งซี้ล่ะมันก็อยากกินนำเขาคือเก่า จ้องอยู่ตลอด แต่ว่าบ่แย่งครับถ้าบอกว่าของงัว สิบ่ค่อยแย่ง มันฮักหรือว่ามันเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์กันก็บ่จัก หรือว่ามันเป็นจั่งใดกัน แต่ว่าคนที่แรกอะ ก็ฮ้ายไว้ล่ะครับ ต่อมาก็เลย บ่นั่น บ่กวนกัน แต่ว่าก็ถ่ายกินครับ เอ้า เพื่อความสบายใจ เพื่อเพื่อความสบายใจของท่านผู้ชม กิน โอ้ยมึงกินเก่งกว่างัวอีก อาหารงัวน่ะ แป๊บเดียวหมดเลย โอเคครับ คลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ